เพลี้ยไฟไม่มี ไรแดงไม่มี ไอ้เพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราธรรมดา คนงานมาตัดลงมาเนี่ย มันจะอยู่ใต้ท้องใบไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะและมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนเราเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้มาสวนทุเรียนของคุณพี่เบญจาเนาะ พี่เอาแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เอาได้อยู่ใช้ดีอยู่เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีไอ้เพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอ่ะถือว่าโอเคโอเคจริงๆของเราไม่มีเลยเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยไม่เจอเลยแล้วแปลงนี้ไม่เจอแปลงนี้ไม่เจอนะเพลี้ยแป้งเนี่ยมันออกมาดีหมดอ่ะ
เพลี้ยแป้งมันไม่เหลือก็เพลี้ยแป้งมันก็ปรับยากไงก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะธรรมดาคนงานมาตัดลงมาเนี่ย มันจะอยู่ใต้ท้องใบเนี่ยใต้ท้องใบนี่นะขาวคือไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะ
ยังไม่เห็น
นี่มันยังไม่เห็นอ่ะคนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วมันตัวเท่าเหาอ่ะตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอที่โรคหลักๆคือเพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อนเพลี้ยแป้งและหลักๆคือตอนออกดอกตอนลูกเล็กๆเพลี้ยไฟ
ดูนะ
ก็ดีนะเนี่ยต้องถามเขาถ้าเราใช้ตัวนี้ตลอดถ้าว่าตอนนี้เขาฉีดหมดไปแค่3 ขวดแต่ถือว่ายอดมาเรื่อยๆไม่เสียยอดไม่เสียยังอยู่หมดถ้าธรรมดาถ้าเลยวัน2วัน3วันจะไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วเอาจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอกใช่ที่ผ่านมายาท้องตลาดมันเอาไม่อยู่
กินร่วงเลย
จริงๆนะ กินเกลี้ยง
เพราะถ้าไม่ฉีดยานี่ไม่เหลือเลยนะ
ไม่เหลือเลยนะทั้งสวนนะ3 ขวด
3 ขวด
แล้ว3 ขวดถือว่าใบทุเรียนดีไหมดีพอใจ
น่าพอใจครับ
พอใจเราเห็นยอดทุเรียนเราลั่นมาเรื่อยๆเราพอใจ
แล้วพี่นึกยังไงถึงเอาไอ้ตัวแมกมามาใช้เนี่ย
ก็ลองเสี่ยงดูอ่ะเห็นมันหนอนมันตายคาในใบไม้เขามันถ่าจะดีเว้ยขวดก็ 4,000 ลิตรก็ถูกต้องแล้ว
อุ้ยแต่ว่าฉีดหลายรอบเพิ่งหมดไปแค่3 ขวด
ก็ฉันนึกว่า5-6 ขวดแล้วนั่นน่ะ
ประหยัดจนลืมตัวนะนี่
เอาก็ประหยัดเนี่ย
ประหยัดใช่ไหม
ปกติไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้นี่ฉีดบ่อยไหม
เผลอๆ3 วันเอาแล้วเผลอเอาไปมาอุ้ยเตี่ยใบทุเรียนแล้วมันจะมาอยู่นะฉีดแล้วอะไรจะฉีดอีกแล้วว่าเพิ่งได้4 วันเองมันเอามาอยู่ก็ต้องเอาก็มันเอามาอยู่
แต่ตัวนี้ฉีดได้อาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ก็มันอยู่จริงๆนะก็น่ะภูมิใจอ่ะพอมามองยอดทุเรียนมันเหลือเว้ยมันมีอะไรมากวนมันเว้ยยอดเยิดมันรัดออกมาสมบูรณ์ดีเลื้อยยอดมายาวยาวทุกแปลงอ่ะมันมีอะไรกวนอ่ะ
เป็นแบบนี้ทุกแปลงเลย
ทุกแปลงเลย
พี่มีกี่แปลงทั้งหมด
3 แปลง
3 แปลง
ตำบลทุ่งควายกิน
ตำบลทุ่งกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองไง
จังหวัดระยอง